เผยผลทดสอบ AnTuTu ของ realme GT Neo 6 ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8s Gen 3 ทำคะแนนสูงเกือบ 2 ล้านคะแนน ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า realme GT Neo 6 จะใช้ชิประดับเรือธงที่จะเปิดตัวเร็วนี้ ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบจาก AnTuTu เผยมาแล้วครับ โดยยืนยันความแรงและชิปเซตที่จะใช้ โดยรายงานล่าสุด ยืนยันว่า realme GT Neo 6 จะใช้ชิปเซต Snapdragon 8s Gen 3 ระดับเรือธง ซึ่งทำคะแนนแบบ AnTuTu ไปได้ถึง 1,846,775 คะแนนครับสำหรับชิปเซต Snapdragon 8s Gen 3 มีรายงานว่าจะเป็นชิปลดความเร็วของ 8 Gen 3 รุ่นหลักลงมาครับ และปรับรูปแบบของ CPU เป็น 1+4+3 แทนที่ 1+5+2 ซึ่งชิปตัวนี้คาดว่าจะเปิดตัวในวันที่ 18 มีนาคมนี้ ส่วนสเปคอื่นของ realme GT Neo 6 ก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมครับ คือมีหน้าจอแสดงผลความละเอียด 1.5K 144 Hz ให้แรมสูงสุด 24 กิก พร้อมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS